เอานะ เริ่มแล้วนะ <laughs> ว่าจั่งใดก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ว่าติ
ครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ เฮ็ดจั่งใดเขาสิดังเนาะครับทีนี้
กะเอา ก็เริ่มต้นก่อน ก็ตอนนี้เฮาก็ฝากฝังกับเอฟซีก่อน
ฝากฝังเลยนะครับ เอฟซีทุกคน กดไลค์
ชื่อช่องหยัง คนพันลายสายฮา
คนพันลายสายฮา
เออ กะว่าจั่งใดฝากฝัง ขอให้เพิ่นซอยติดตามเบิ่งความฮาของ
ส้มไก่คนพันลายสายฮาเลยครับเด้อ
เออ อยู่ไส อยู่อุดรแม่นบ่
อยู่อุดรครับ
อยู่อุดร ตอนนี้แค่เริ่มต้นแค่แซมเปิลเนาะ
แซมเปิลครับ แซมเปิล
จะมี
เบาๆ ซะก่อน เบาๆ ซะก่อน
เบาๆ ก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปฮาๆ ตามมาอีก
ตามมาเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ
เออ
น้องเอี้ยงอยู่ไส น้องเอี้ยง <laughs> คู่ขา น้องเอี้ยงอยู่ไส
เอา หวัดดีครับแน่ หวัดดีครับ และขอบคุณล่วงหน้า
คุณล่วงหน้านะครับ เอฟซีทุกคน
ให้เอฟซีเพิ่นติดตามหลายๆ ให้ได้ยอดวิวหลายๆ หาเงินซื้อนมเลี้ยงลูกแม่นบ่
<laughs> ครับผม หาเงินซื้อนมเลี้ยงลูก
<laughs> มีลูกจักคน มีเมียจักคน
มีสามคนครับลูก
<laughs> เมียสี่ลูกหนึ่งติ <laughs> เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วจั่งติดตาม ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ